พูดคุยกันในช่วงการเมืองของ เอ็น บี ที News ภาคค่ำนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปติดตามบรรยากาศการรับรองสสแล้วก็ไปรายงานตัวที่สภาเนี่ยนะไปติดตามเรื่องนี้ก่อนครับมาสดๆร้อนๆเลยเพจ Facebook ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศผ่านทางเพจนะว่าตัวเองเกมแล้วเกมแล้วนี่คือไม่ใช่อดเป็นนายกแล้วนะติดโควิดแล้วฮะโดยบอกว่า สิบแปด มิถุนายน หกหก เริ่มมีอาการเล็กน้อยหลังจากนั้นก็เก็บตัวไม่ออกไปพื้นที่สาธารณะเลยื
อ มจนกระทั่งใช้ เอ ที เค มาตรวจก็พบเชื้อในวันนี้ค่ะวันนี้อังคารที่
อืม
ยี่สิบ มิถุนายนเนี่ยนะคะ
ครับ
แม้ว่าจะมีอาการแค่เล็กน้อย แล้วก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว หก เข็มนะคะ
เออ
คือก็ติดแต่ว่าอาการเล็กน้อยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณพิธาบอกว่าขออนุญาตกักตัวงดเว้นภารกิจไปก่อนระยะหนึ่ง
อืม
ไม่ให้เชื้อเนี่ยแพร่ไปยังบุคคลอื่น
ครับ
ส่วนใครที่อยู่ใกล้ชิดกับผมในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็รบกวนทุกท่านร่วมสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับ
อ๋อนะ
อ่า นะคะ อ่ะ ก็ใครที่อยู่ข้างๆคุณพิธา
ครับ
ลงพื้นที่ไปไหนก็ฝากสังเกตอาการด้วยหมั่นตรวจสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ดิฉันเองนี่เจ็บคอนะ แต่ไม่ได้ไปใกล้คุณพิธานะ
อ้าว
ตอนนี้คือเจ็บมาก
แต่ว่าตรวจแล้วนี่ใช่ไหมฮะตรวจเอ
คือตรวจแล้วตรวจ
ที เคแล้ว
เอ ที เค แล้วยังไม่เจอ
เออขอให้ไม่เจอต่อไปนะคือคุณพิธาเนี่ยเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนจำได้ไหมที่ลงอินสตาแกรมบอกว่าเรื่องที่หาว่าแกติดโควิดเนี่ยมันเป็น
ค่ะ เออ
fake news แต่ตอนนี้จริงละเออตอนนี้ติดจริงๆนะครับ